ไปดูสามท่านนี้ค่ะ
มครับ
ไม่ได้โดนหลอกเองสักเท่าไหร่แต่โดนแอบอ้างชื่อ
เออ
เลยจะมาบอกคุณผู้ชมว่าแอปเหล่านี้หรือว่าการหลอกแบบนี้ไม่ใช่ของจริงค่ะนำโดยคุณน็อตกองสลากพลัส
เออ อืมครับ เออ อ๋อ
พี่ฮายอาภาพรแล้วก็คุณมนต์สิทธิ์ไปกันหมดเลยคุณสุวิทย์
ๆ ๆ อืม
พยายามจะบอกกับสังคมว่าอย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
คือตอนนี้เดือดร้อนขนาดคนที่โดนแอบอ้าง
เออ
ต้องมาบอกตำรวจเองแล้วค่ะ
อา
โดยคุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธ์หรือว่าน็อตกองสลาก
ครับ
พลัส ผู้บริหารบริษัทลอตเตอรี่ พลัส จำกัด มากับคุณฮายอาภาพรคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
อืมครับ
และทนายความค่ะ มาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเลยนะ
เออ
มาทำอะไรคุณสุวิทย์มาแจ้งความแจ้งความโดยตรงเลยคือดำเนินคดีกับคนที่ปลอมโปรไฟล์ของทั้งสามท่านเนี้ยค่ะแล้วก็จะมาแจ้งไว้ก่อนเผื่อว่ามีใครหลอกแล้วก็โดนกันไปโอนหรือว่าเสียหายอะไร
อืมครับ อื
จะได้เรื่องไม่ถึงตัวค่ะ
มครับ
ประกอบกับว่าอยากจะมาเตือนคุณผู้ชมด้วยนะคะว่ามิจฉาชีพเอารูปของทั้งสามท่านเหล่านี้ไปปลอมเป็นพันเพจเลยนะคะคุณน็อตบอกว่าหนึ่งพันเจ็ดร้อย
เออ เออ ครับ
เพจค่ะปลอมบัญชีกว่า สี่พันห้าร้อย โปรไฟล์โอ้โหเยอะมากหนักกว่านี้ค่ะเอาไปโปรโมทเว็บพนันเข้าไปอีกทั้งๆที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะต้องให้ตำรวจรู้ไว้ก่อนค่ะตำรวจจะได้ป้องกันปราบปรามและแก้ไขต่อไปคือต่างประเทศอ่ะเขาป้องกันไว้ก่อนไม่ให้คนมาหลงเชื่อแล้วมาโอนของเราเนี่ยไปไล่จับกันทีหลังกลัวว่าจะไม่ทันค่ะอันนี้คุณน็อตก็เลยมาแจ้งความให้อายัดบัญชีไปเลย
อืม ครับ เออ อื มครับ เออ ๆ ๆ อา ครับ
สองพัน กว่าบัญชีอายัดไปก่อน
อา
Facebook สองร้อย กว่าเพจเนี่ยเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่เอาข้อมูลมาให้ตำรวจแล้วนะต้องขอบคุณคุณน็อตแล้วก็พวกพี่ๆนะคะทำการบ้านมาให้ตำรวจเรียบร้อยเลย
อื ม
แล้วก็บอกว่าอย่าให้ช้าค่ะเพราะว่าก็บอกว่าแจ้งความแล้วก็ไปบอกตำรวจมันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่กลัวว่าจะมีคนหลงเชื่อแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนไปมากกว่านี้แล้วก็เน้นย้ำนะคะว่าคุณฮายอาภาพรคุณน็อตกองสลากพลัสและคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนั้นไม่เคยทักหรือว่าไม่เคยโพสต์ไม่เคยอะไรอะไรทั้งนั้นที่จะทำกล่องสุ่ม
ครับ เออ อา ครับ อา อื มครับ โอ
กล่องสุ่ม้เนี่ยมิจฉาชีพสละมังฝากถึงมิจฉาชีพด้วยว่าวันนี้มาร้องเรียนกับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชแล้วคุณต้องระวังตัวไว้นะเพราะว่าเรื่องถึงตำรวจแล้วค่ะ
ๆอา อา ครับ อืม อา
ทั้งหมดสองพัน
ครับ
บัญชีกับอีกสองร้อยกว่าเพจนั้นถูกส่งให้กับตำรวจสอบสวนกลางแล้วจะทำอะไร
อืม
ก็อยากจะให้หยุดนะคะแล้วก็ปิดบัญชีไปเลยไม่อย่างนั้น้
ครับ โอ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะไปจัดการนะคะคดีฉ้อโกงอย่างนี้หรือว่าคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์โทษก็หนักอยู่พร้อมทั้งเว็บพนันหูนี่เขาเอาข้อมูลมาให้ตำรวจเยอะมากนะคะแหมแต่ก็เรียนตรงๆว่าจริงๆก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะเอาไม่เป็นไรค่ะช่วยๆกันนะคะจะได้ปกป้องพี่น้องประชาชนกัน
นะเออ อืมครับ เออ อืมครับ นะ เออ เออ
ทั้งหมดนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายทั้งสิ้นโดยเฉพาะเว็บพนันอย่าไปหลงเชื่อ
เออ นะ นั่นแหละครับนี่นะคุณเดชานะครับ สาม บุคคลที่ตกเป็นข่าววันนี้
ค่ะพี่น็อตพี่ไฮพี่มนต์สิทธิ์
อ้าว นะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่บอกว่าใบ้ทุกงวดนะคุณเดชานะ
อ๋อเหรอ
สุดท้าย อ้าว นะครับ ก็ใบ้ทุกงวดนี่นะ
อืม
แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็คือว่าถูกปลอมนะเอง
ใช่ ช่วย
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง